ก็สำหรับนักแข่งต่างชาติจริงๆต้องต้องเรียนว่า โอ อาร์ ทุกปีนะครับเรา sanction เป็น international race นะครับก็ก็หมายความว่านักแข่งต่างชาติเนี่ยเข้ามาร่วมได้นะครับซึ่งซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของการเปิดให้เข้ามาอย่างเดียวนะครับจริงๆเราเราพยายามพัฒนาร่วมกับทีมแข่งทีม service นะครับคือวันนี้เราจะเห็นว่าเรามีนักแข่งต่างชาติเข้ามาในลักษณะที่มาแต่ตัวนะครับเราเราพยายาม ทำให้นักแข่งเนี่ยเข้ามาแข่งได้ง่ายขึ้นด้วยแล้วก็มันเป็นการต่อยอดเรื่องอุตสาหกรรมทีมแข่งทีม service ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ทำรถแข่งอย่างเดียววันนี้ เราอยากให้ทีม service เนี่ยทำรถแข่งเป็นอาชีพด้วยนะครับต่างชาติบินมาจ่ายเหมือนเป็นค่าเช่านะครับซึ่งก็รวมเรื่องของ service เรื่องของการทำรถเรื่องของการเตรียมตัวทุกอย่างนะครับเราก็มองเรื่องของนอกจากการพัฒนาเกมมอเตอร์สปอร์ตเราพยายามพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตในในเชิง business ไปด้วยนะครับ
กฎกฎกติกาการแข่งขันในปีนี้ครับมีการปรับมีการมีการอะไรไหม
ครับ สำหรับกฎกติกาปีนี้นะครับที่ปรับอย่างชัดเลยก็คือรุ่นที่สามารถต่อยอดไปแข่งในเอเชีย Road Racing ได้นะครับก็คือ เอส บี วัน Pro นะครับ Superbike พัน ซี ซี เราก็ใช้กติกาเหมือนกับ เอ เอส บี พัน นะครับทำให้นักแข่งที่ได้สิทธิ์ wild card หรือว่านักแข่งที่แข่งใน โอ อาร์ เต็มฤดูกาลเนี่ย เมื่อถึงสนามสุดท้ายเมื่อเขาเป็นแชมป์ได้สิทธิ์ wild card นะครับก็รถแข่งเนี่ยก็ไม่ต้องปรับเรื่องของกติกาเทคนิคนะครับนักแข่งเองก็มีความชินกับกติกาเรื่องตัวรถนะครับก็ทำให้มีโอกาสที่จะได้เป็นแชมป์ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สองเองสำหรับทีมที่จะอาจจะไม่ได้เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ wild card นะครับเขาก็สามารถที่จะสมัครและลงแข่งด้วยตัวเองก็สามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ให้นักแข่งไทยเนี่ยได้มีโอกาสแข่งในเอเชีย Road มากขึ้นนะครับเราเราทราบดีว่าอาจจะไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ได้ wild card นะครับจะได้เป็นแชมป์แต่อย่างน้อยเนี่ยผมมองว่าการที่ได้เข้าไปแข่งในรายการระดับเอเชียเนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาทีมแข่งนักแข่งนะครับเรื่องของการปรับตัวไปแข่งในรายการที่เป็นระดับอินเตอร์ด้วยนะครับตรงนี้ก็รายการก็พยายามพัฒนานะครับเพื่อเพื่อให้เป็นการต่อยอดแล้วก็ยกระดับรายการในประเทศให้เทียบเท่ากับรายการระดับเอเชียแล้วก็ระดับโลกมากขึ้นนะครับ
ในการในแง่ของการขยายฐานคนดู
ครับ
ไปยังประเทศเพื่อนบ้านของเราตอนนี้เรามีแค่
ครับ
กัมพูชาเมียนมาแล้วก็ลาว
ครับ
เรามีนโยบายที่จะขยาย กว้างออกไปมากกว่านี้ไหม
จริงๆจีนจีนเป็นประเทศที่เราพยายามดีลมาหลายปีนะครับแต่ว่าก็ด้วยสถานการณ์เรื่องโควิดนะครับก็ก็ทำให้เรื่องของการถ่ายทอดสดเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆต้องมองว่ามันเป็นสองมิตินะครับเราทำงานคู่กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับเรามองว่าถ้าเกิดเราได้ถ่ายทอดสดรายการ OR bric Superbike ไปยังประเทศจีนเนี่ย แล้วก็มีเรื่องของการแนะนำเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับอาจจะไม่ใช่แค่จังหวัดบุรีรัมย์แต่เป็นในภาคอีสานรวมถึงทั่วประเทศไทยนะครับตรงนี้เราจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นนะครับแต่ว่าจีนก็เพิ่งจะเริ่มเปิดประเทศนะครับตอนนี้เราก็เพิ่งจะเริ่มดีลกับสถานีโทรทัศน์จีนได้อยู่นะครับก็อาจจะไม่ทันสนามแรกนะครับสนามแรกเนี่ยคิดว่าไม่ทันแต่ว่าพยายามอยู่จะให้ทันสนามที่สอง สามเป็นต้นไปนะครับหรือถ้าไม่ทันจีนยังไง แผนเรื่องการขยายไปประเทศจีนเนี่ยก็เป็น target สำคัญที่เราอยากจะขยายถ่ายทอดสดไปอยู่แล้วนะครับ